สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่ามาทำอะไรเอ่ย วันนี้มีสาวสวยคนหนึ่งนะคะ ส่งของมาให้ย่านะคะ ในนี้ย่าก็พอจะเดาได้แล้วว่า เป็นของที่ย่าชอบกินนะคะ นางเลยส่งมาให้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวย่าขอปรับกล้องก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เห็นของเนาะ ไม่เห็นหน้าคนแกะแล้วไม่เห็นของ มาดูกันนะคะ ดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างเอ่ย ไม่ว่าจะมีอะไรย่าก็ขอบคุณมากๆนะคะ โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้พริกแกงเหลือง โอ้ทำไมส่งมาเยอะแยะอย่างนี้ล่ะแม่ปู ส่งมามากมายเลยนะ โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ โอ้รู้สึกเกรงใจมากเลย เยอะมากจริงๆนะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ย่าคงต้องไปแบ่งพี่ๆน้องๆกินนะคะ เพราะว่าตัวเองคงกินไม่หมด อันนี้อะไรอ่ะ ปลากรอบทรงเครื่อง ประกอบทรงเครื่อง ขอบคุณนะคะแม่ปู ขอบคุณมากมายเลยค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเนาะ หนักมากเลยอ่ะ ขอแกะนะ ขอแกะนะ อ๋อ แล้วก็สตอด้วยนะคะทุกคนเนี่ย โห เยอะมากเลยอ่ะ โห นี่คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรคะ คืออะไรอ่ะ อุ๊ยกะปิ อือหือ หอมมากเลยอ่ะ กะปิกะปิแน่นอน ขอบคุณนะคะแม่ปู ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ถ้าอย่างนี้ย่าจะล็อกไว้อย่างนี้ก่อนเลย เพราะว่าที่ซื้อมาก็ยังกินไม่หมด ขอบคุณนะคะแม่ปูคนสวย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆเลย ขอบคุณนะคะ แม่ปูครัวบ้านชัดนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วย่าจะหาอะไรตอบแทนดีล่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนะ หันไปหันมา หันมาหันไปหันไปหันมา เอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่ปู โห พริกนี่เยอะมากเลยอะ่ะ แม่ปูแกงทีละถุงอย่างนี้เหรอ แกงทีละถุงเหรอคะ แต่ที่ย่าแกงเนี่ยสงสัยจะเป็น หม้อนึงของย่าน่ะ สงสัยจะใส่3ถุง <laughs> ใส่ทีเยอะมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ มีเบอร์โทรด้วยนะ อันนี้เป็นของพี่สาวแม่ปูเหรอคะ ของแม่พี่สาวแม่ปูขายใช่ไหม โอ้ส่งมาให้เยอะแยะมากมาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวย่าจะหาอะไร ส่งไปให้แทนดีล่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ของบ้านๆที่มีค่าต่อใจเนาะ มีคุณค่าต่อจิตใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณไม่รู้จะพูดยังไง พูดแต่คำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ปูมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ย่าจะไม่ได้ตัดคลิปเลยค่ะ จะส่งวิดีโอไปอย่างนี้เลยค่ะ